สบายดีและสวัสดีอ้ายเอื้อยสุผู้สุคนครับ มื้อนี้ผมสิพามาทำความรู้จักกับสวนสัตว์ครับผมเป็นสวนสัตว์ที่ว่าบ่ใหญ่ปานใดดอกครับ มีชื่อว่า MiniZoo ธัญบุรีครับผมอยู่รังสิตครับอยู่คลอง 6ครับผม ตอนนี้เพิ่นก็เริ่มสร้างได้มาระยะหนึ่งแล้วครับ แล้วเพิ่นก็ได้เปิดให้ประชาชนเข้าไป เที่ยวชมแล้วครับ เปิดในวันที่ 13 มีนาคม ปีพ.ศ. 2565 ครับ สวนสัตว์แห่งนี้ก็มีเนื้อที่ประมาณ 300 ไร่เพิ่นว่าครับ และเพิ่นก็ได้แบ่งมาเฮ็ดก่อน 4 ไร่ครับผม คือเพิ่นก็ยังเฮ็ดไปนำครับเฮ็ดไปนำแล้วก็ให้คนเข้า ให้ประชาชนเข้าไปเบิ่งนำครับ เพิ่นสิมีสัตว์เอามาไว้อยู่ในสวนนี้ประมาณ 7 ชนิดครับ ก็คือเพิ่นยังบ่ได้เอามาหลายเนาะครับ เพราะเพิ่นสร้างยังบ่แล้วเนาะ โครงการของเพิ่นหรือว่าโปรเจกต์ของเพิ่นนี่คือให้สำเร็จ ในปีพ.ศ. 2570 ครับผม ตอนนี้เพิ่นก็ เห็นว่าประชาชนเรียกร้องหลายครับ อยากเข้าไปเบิ่งแล้วเพิ่นก็เลยเปิดให้เบิ่งครับ เพิ่นสิเปิดตั้งแต่ถ้าวันเสาร์อาทิตย์เพิ่นสิเปิด 8:30ครับ ปิดก็แลงๆพู้นล่ะครับ ประมาณ 5-6 โมงพู้นล่ะครับ 5 โมงกว่าๆ 5:30บ่นี่ครับ แต่ว่าถ้าเป็นวันธรรมดาเพิ่นก็สิเปิด 9 โมงครับ ประมาณนี้แหละครับ ถ้าหากเพื่อนๆ พี่ๆ ท่านใดอยู่ใกล้ๆก็พาลูกพาหลานมาเที่ยวได้เด้อครับ ผมเชื่อว่าอนาคตข้างหน้าสวนสัตว์แห่งนี้น่าสิเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแหล่งสำคัญอีกแห่งหนึ่งแน่นอนครับ
แรคคูนนะคะ นี่ค่ะ แรคคูนนะคะ ตรงในรูปมันมีหน้าแดงเป็นแว่นนะคะทุกคน แต่พออยู่ข้างในนะคะ ตาดำโบเลยนะคะ เดี๋ยวต้องซูมให้ดูนะว่าน้องเขาทำอะไรนะคะ ซูมเข้าไป ซูมเข้าไปนะคะ ว้ายว้ายเธอทำอะไรอ่ะ เกาคางอยู่นะคะ <laughs> โอเคเนาะโอ้ย มองภาพรวมโอ้ยหยุดแล้วอ่ะ ดูสิ ทำไมตรงนี้รูปแก้มแดงอะคะ โอเคนะคะ
อยู่ในซุ้มเนี่ยก็คือลิงกระรอกครับผม ขี้ดื้อขี้ดื้อครับ ขี้ดื้อคือลิงนี่แหละครับ <laughs> อยู่ในซุ้มนี่ก็คือลิงลีเมอร์หางแหวนครับ
แม่จ๋าแม่จ๋าหนูขอขึ้นหลังหน่อยหนูอยากขึ้นหลังแม่ แม่ขาหนูอยากไปเที่ยวพาหนูไปเที่ยวหน่อยนะคะนะคะนะ
ขี่หลังแม่ ไม่ปล่อยเลย อันนี้ก็คือหนูยักษ์คาปิบาร่าครับผม โอ้โตน่าฮักครับผมโตบักใหญ่หนึ่งครับส่ำหมูน้อยเลยครับ <laughs> เห็นคนมาเพิ่นหุ่มมาใส่ครับ เพิ่นคิดว่าคือสิมีแนวกินซั้นตั่ว เพิ่นจึงหุ่มมาใส่ ซุ้มนี่ก็คือเพิ่นได้จัดแสดงรูปภาพ เป็นโปรเจกต์หรือว่าเป็นตัวอย่างสวนที่เพิ่นเอาไว้ให้เราเบิ่งครับว่าสิเฮ็ดแบบใดแบบใดครับ เราก็มาเบิ่งอยู่นี่ได้ครับ บัดนี้ก็มาเบิ่งเต่าต่อครับ เต่าก็มีอยู่สองบ่อครับ บ่อหนึ่งก็สิเป็นเต่าบึ้งหัวเหลืองครับผม อีกบ่อหนึ่งก็สิเป็นเต่าซูนคาต้าครับผม นี่ครับบ่อนี่ก็คือเต่าซูนคาต้าครับ ผมก็ลืมบอกไปว่าการที่เราจะมาเที่ยวสวนสัตว์แห่งนี้คือตอนนี้ยังเข้าฟรีอยู่เด้อครับ แต่ว่าถ้าเพิ่นสร้างเสร็จแล้วก็อาจจะได้เสียค่าเข้าเนาะ แต่ว่าตอนนี้เข้าฟรีครับผมมาได้เลยครับ เอาละครับ คลิปนี้ก็ ขออำลากันเพียงส่ำนี้ครับ ขอให้โชคดีมีชัยกันทุกๆท่านครับ พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อครับสำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ